And Jesus asked his disciples, saying, Whom do men say that I am?
ในวันหนึ่งที่พระเยซูดำเนินไปกับสาวกไปที่เมืองเมืองหนึ่งนะพระเยซูก็เลยตรัสถามสาวกว่ารู้ไหมพวกท่านเนี่ยผู้คนเขากล่าวถึงเราว่าอย่างไร
Let's see how the disciple answered. Verse twenty-eight, the Bible says, and they answered, the disciple answered, John the Baptist, but some say Elijah, and others one of the, the prophets.
มัทธิวบทที่แปดข้อยี่สิบแปดก็ได้พูดต่อไปว่าสาวกนะฮะทูลตอบว่าเขาว่าเป็นคือว่าพระเยซูนะว่าเป็นยอห์นผู้ให้รับบัพติศบัพติศมาแต่บางคนว่าเป็นเอลียาและคนอื่นๆว่าเป็นคนหนึ่งในพวกศาสดาพยากรณ์
So Jesus asked them the first question, whom that outside people, outside people think about me? Then they answered, some people say you are the John Baptist, some say you are the Elijah, some say you are the one of the prophets.
ก็เป็นคำถามคำถามแรกนะครับที่พระเยซูถามสาวกนะว่าคนทั่วไปอ่ะมองเราว่าเป็นไงนะสาวกก็เลยตอบพระองค์ว่าบางคนบอกว่าเป็นยอห์นผู้ให้บัพติศมาบางคนก็บอกว่าเป็นเอลียาบางคนก็บอกว่าเป็นผู้พยากรณ์ท่านหนึ่ง
Then continue, and Jesus was not satisfied with outside people um, said about him. Then Jesus asked them again the second question, and he said to them, By whom says you that I am? That Peter answered and said unto him, Thou art the Christ.
แล้วก็มัทธิวบทที่แปดข้อยี่สิบเก้าก็ยังได้กล่าวต่อไปว่าองค์พระคริสต์เจ้าจึงตรัสถามเขาว่าเขานี่หมายถึงพวกสาวกนะครับนะคนอื่นว่าและทีนี้พวกสาวกว่าอย่างไงว่าฝ่ายพวกท่านเล่าว่าเราเป็นผู้ใดเปโตรทูลทูลตอบพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์
So, and Jesus didn't really care about what other people said about him, but Jesus, Jesus was caring about what the disciple says about him.
องค์พระคริสต์เจ้าเนี่ยไม่ได้ สนใจมากสักเท่าไหร่นะว่าผู้อื่นคนข้างนอกทั่วไปอ่ะกล่าวถึงพระองค์ว่าอย่างไรแต่องค์พระเยซูเจ้าสนใจอย่างมากว่าสาวกเนี่ยที่อยู่ใกล้ชิดกับพระองค์เนี่ยว่าพระเยซูเป็นผู้ใด
We know according to the Bible, then Jesus was very happy by the answer of Peter.
แล้วก็พระพระเยซูพระองค์ทรงรู้สึกยินดีมากที่ได้ฟังคำตอบของเปโตร
Peter said, You are the Christ.
เปโตรทูลพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์
So Peter's understanding about Jesus Christ is more than outside people.
อ่านี่ก็แปลว่าเปโตรเนี่ยรู้จักองค์พระคริสต์องค์พระเยซูว่าเป็นพระคริสต์คือรู้ดีกว่าคนข้างนอก
So this evening we're gonna study a topic entitled, Whom Do You Think He Is?
แล้วก็ในค่ำคืนวันนี้เรามาพูดกันว่าแล้วท่านล่ะว่าท่านพระองค์เป็นใคร
This is a very simple, but same time it's very difficult and also very important questions for us.
อันนี้เป็นคำถามง่ายๆแต่ว่าถ้านึกอีกทีโอ้เป็นคำถามที่สำคัญทีเดียวนะ
How do you think about Jesus Christ? It really affects your life.
เราคิดยังไงว่าพระองค์เนี่ยมีส่วนในชีวิตของเราแค่ไหน
Today, you ask outside people, do you know Jesus Christ? Have you heard the name of Jesus Christ? They may answer you, yes, I did.
ทุกวันนี้นะหมายถึงปัจจุบันนี้นะลองไปถามคนข้างนอกสิถามเขาว่ารู้จักพระเยซูคริสต์ไหมหลายคนก็จะตอบว่าอ่าใช่ใช่รู้รู้เคยได้ยิน
Then continue to ask them, so who is Jesus Christ?
แล้วก็ถามแต่ว่าพระเยซูเป็นใครรู้ไหมลองถามเขาต่อ
They may give you, they may answer you, oh, he was a good man, and it seems that he, he was, uh, you know, maybe the one of the prophets and came to this world. They, this may be the question or the answers of other people, outside people.
แล้วก็บางทีถ้าเราถามคนข้างนอกก็ถามว่าเออรู้ไหมว่าเป็นใครก็ทั่วไปก็จะอาจจะตอบว่าอ๋ออ๋อเป็นคนดีและอาจจะมีบางคนตอบเพิ่มเติมว่าอ๋อเป็นเป็นผู้ทำนายหรือผู้พยากรณ์มั้งอะไรอย่างเงี้ย
That answer could, could consider as a common understanding about Jesus Christ outside the world.
อันนี้ก็เป็นคำตอบที่สามารถวิเคราะห์ได้ว่าผู้คนทั่วๆไปอ่ะเขาก็จะตอบแบบนี้
That's why their life hasn't been affected by Jesus Christ, because the way they understand him.
จากคำตอบของผู้คนทั่วไปเนี่ยก็แสดงว่าแสงสว่างความจริงของพระองค์ก็เข้าถึงเขาได้ส่วนหนึ่งบางส่วนเหมือนกัน
So whom do you think he is? This is the this is a topic that we're gonna study today, this evening.
แล้วพวกท่านล่ะคิดว่าพระองค์เป็นใคร
First, he is our creator.
ข้อที่หนึ่งนะตอบคำถามแล้วนะพระองค์เป็นผู้สร้าง
Mark chapter ten verse six says, But from the beginning of the creation, God made them male and female.
ในมัทธิวบทที่สิบข้อหกบอกว่าแต่ตั้งแต่แต่ดั้งแต่ตั้งเดิมสร้างโลกพระเจ้าได้ทรงสร้างพวกเขาให้เป็นชายและหญิง
So the Bible tells us that our God, He is our creator, and He's create, He created us not only mentally, physically, and also He created us and spiritually.
เอ่อก็ในพระวจนะบอกว่าในการทรงสร้างเนี่ยนะนอกจากสร้างให้เป็นมนุษย์แล้วเนี่ยนะก็ยังสร้างทางกายทางจิตใจและจิตวิญญาณด้วย
Why understand this is very important to our lives.
ทำไมสิ่งเหล่านี้ที่กำลังพูดถึงเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเรา
If we truly understand, truly know, then realize that He is our creator who created us mentally, spiritually, and also physically, then we know that He cares about our physical and also spiritual life together.
ถ้าเราตระหนักว่าพระองค์เป็นผู้สร้างร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณแล้วเนี่ยเราเราก็ควรจะรู้ว่าพระองค์เป็นผู้สร้างที่ที่ลึกซึ้งในการทรงสร้าง
If we know this answer, then we know we should take care of both our physical and also our spiritual life.
ถ้าเรารู้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงสร้างเราอย่างบรรจงที่ดีแล้วเนี่ยนะเราควรจะต้องดูแลทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณให้ดีได้อย่างไร
Some Christians, they're so careful about their physical life. In another way, they, uh, ignored, ignored their spiritual life.
หลายคนเนี่ยให้ความสนใจเฉพาะร่างกายฝ่ายกายเท่านั้นเองอะนะดูแลอย่างดีแข็งแรงนะแต่ว่าฝ่ายจิตวิญญาณแล้วไม่รู้เลยละเลยไปเลย
But some people, some Christians, they care about their spiritual life, but they don't really care about their physical life.
หลายคนก็รู้สึกว่าให้ความสนใจทางด้านจิตวิญญาณมาก แต่ฝ่ายกายก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
As a true religion, as a true Christians, we should care about our physical and also at the same time our spiritual life and mental life as well.
แล้วก็ในผู้เชื่อ อ่า ที่ดีแล้วเนี่ยนะ เราควรจะดูแลทั้งทางด้านร่างกายของเรา แล้วก็ อ่า ความ ความคิดนะ สติปัญญาและจิตวิญญาณด้วยพร้อมเพรียงกัน
That's why knowing about him is very important for our lives.
เพราะฉะนั้นในการรู้จักผู้สร้างเนี่ยนะ สำคัญสำหรับชีวิตเรามาก
Jeremiah fifty-one verse fifteen says, He hath made the earth by his power. He has established the world by his wisdom and has stretched out the heaven by his understanding.
ในเยเรมีย์บทที่ ห้าสิบเอ็ด ข้อ สิบห้า นั้นได้กล่าวว่า พระองค์ทรงสร้างโลกด้วยฤทธิเดชของพระองค์ พระองค์ทรงสถาปนาพิภพไว้ด้วยพระสติปัญญาของพระองค์ และ และทรงคลี่ท้องฟ้าออกด้วยความเข้าใจของพระองค์
So he is our creator and he's also a powerful God.
อ่า พระองค์เป็นผู้สร้างของเรา และก็เป็นพระเจ้าที่ทรงฤทธานุภาพ
Second, he's our Redeemer.
และก็ข้อที่สอง องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระผู้ไถ่ของเรา
Isaiah fifty-eight verse seventeen says, Thou sayest the Lord thy Redeemer, the Holy One of Israel, I am the Lord thy God, which teach thee to profit, which leadeth thee by the way that thou should go.
ในอิสยาห์บทที่ สี่สิบแปด ข้อ สิบเจ็ด นั้นกล่าวว่า พระเยโฮวาห์ผู้ไถ่ของข้า องค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า เราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า ผู้สั่งสอนเจ้าเพื่อประโยชน์ของเจ้า ผู้นำเจ้าในทางที่เจ้าควรจะไป
So he is our Redeemer, our Savior.
พระองค์เป็นผู้ไถ่และก็ผู้ช่วยเราให้รอด
He wants to save us also mentally, spiritually, and also physically.
พระองค์ต้องการช่วยเราทั้งร่างกาย สติปัญญาหรือจิตใจและจิตวิญญาณด้วย
You can see the story recorded in the Matthew, Mark, Luke, and John, that Jesus not only cared about the, the, the spiritual life of the people, and many times Jesus also healed the sickness of the people that time.
เราศึกษาใน หนังสือมัท มัทธิวมาระกะมาระโกลูกายอห์นก็ตามเนี่ยนะ จะเห็นว่าพระองค์ไม่ได้ดูแลแต่ ฝ่ายจิตวิญญาณเท่านั้นพระองค์ยังทรงรักษาร่างกายที่เจ็บป่วยให้หายเป็นปกติด้วย
So if we understand him, we also know that he came to save us, to redeem us physically, mentally, and spiritually. Then by knowing this, we know we have to take care of our physical, spiritual, and also mental life.
เมื่อเราได้ศึกษาเราจะตระหนักว่า องค์พระผู้เป็นเจ้านั้นเข้ามาเพื่อที่จะ ช่วยให้เรามี ร่างกาย สติปัญญาและจิตใจและจิตวิญญาณที่สมบูรณ์แข็งแรง
Third, he's our life sustainer.
และก็อันที่สามก็คือพระองค์เป็นผู้ที่ พดุงชีวิตของเรา
Acts seventeen verse twenty-eight, the Bible says, For in him we live and move, have our being, as certain also of your own poets have said, for we are also his offspring.
ในกิจการบทที่สิบเจ็ดข้อยี่สิบแปด ด้วยว่าเรามีชีวิตและ ไหวตัวและเป็นอยู่ในพระองค์ ตามที่ กวีบางคนในพวกท่านได้กล่าวว่า เราทั้งหลายเป็นเชื้อสายของพระองค์
So our God, He's our life sustainer every day. Our movement, our being depend on the power, depend on our God.
เพราะฉะนั้นองค์พระเจ้าเป็นผู้ที่ พดุงชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็น ชีวิตส่วนไหนของร่างกายของเราก็จะต้องพึ่งพิงพระองค์
So by knowing this, then how are we gonna use our hands? How are we gonna use our foot, our feet, our mouth, our all these, these are parts of our body.
ก็ จาก ความจริงเหล่านี้ ก็จะทำให้เรารู้ว่า เราควรจะใช้ แขนขาอวัยวะ ทุกส่วนต่างๆให้ดีได้อย่างไร
And number four, he is our author of a faith.
แล้วก็ข้อที่สี่ พระเยซูเป็นบ่อเกิดของความเชื่อ
Hebrews twelve verse two says, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, uh, sitting down at the right hand of the throne of God.
ในฮีบรูบทที่สิบสองข้อสองนั้นกล่าวว่า หมายเอาพระเยซูเป็นผู้ริเริ่มความเชื่อ และผู้ทรง ทำให้ความเชื่อของเราสำเร็จ เพราะเห็นแก่ความ ยินดีที่มีอยู่ใน ตรงตรงหน้านั้น พระองค์ได้ทรง ทนเอา ทรงทนเอากางเขน ทรงถือว่า ความ ละอายไม่เป็นสิ่งสำคัญอะไร และได้เสด็จประทับเบื้องเบื้องขวา พระที่นั่งของพระเจ้าแล้ว
Our God is also our beginner and also finisher of our faith in Him.
พระเจ้าของเราเป็นผู้ที่เริ่มต้น และก็เป็นผู้ที่กระทำให้ความเชื่อของเราสำเร็จครับ
And this is the way, this is how God wants us to understand, to know about Him.
แล้วก็นี่เป็นวิธีที่พระเจ้าต้องการให้เรา มีความเชื่อในพระองค์
Today, the more we understand about God, then the more effect to our life.
ในทุกวันนี้ถ้าหากเรามีความเชื่อ ในองค์ พระเยซูคริสต์เจ้ามากเท่าไหร่ มันก็จะมีผลช่วยให้ชีวิตของเรานั้น มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นเท่านั้น
Let's go back to the Bible story, the Matthew eight verse thirty. After the Peter could recognize Jesus as the Christ, then God said, and he charged them that they should tell no man of him.
แล้วก็ พระองค์ก็ได้กำชับ เหล่าสาวกนะบอกว่า อย่าอย่าไปบอกให้ ใครรู้นะว่า พระองค์ เกี่ยวกับพระเยซูคริสต์เจ้า
Because that time the kingdom, uh, uh, kingdom of glory hasn't come yet. That's why Jesus said, you should not tell anybody about me yet.
ก็คือว่าอาณาจักรของสวรรค์ยังยังไม่ถึงเวลาว่างั้นเถอะนะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งประกาศเป็นเอกเลิกไปเกี่ยวกับองค์พระเยซู
But come to our life today is so different. And Jesus has successfully saved us by sacrificing on the cross.
แต่ว่าในทุกวันนี้แตกต่างแล้วนะครับไม่เหมือนสมัยอัครสาวกนะเพราะว่าพระเยซูได้ทรงสำเร็จการงานของพระองค์นะบนไม้กางเขนแล้วทุกอย่าง
But today, Jesus wants us to tell the people about him, and we have to truly understand him, we have truly experienced him, then we truly recognize him. He is our savior, our life sustainer, and he is our creator. He is our faith of a, a finisher and author of a faith and finisher. Then we can preach, we can share to other people about him.
ทุกวันนี้ไม่ต้องปิดบังเรื่องของพระเยซูแล้วนะครับเพราะพระเยซูเป็นผู้ที่เริ่มต้นทุกอย่างพระองค์ได้ได้ทรงทำภารกิจของพระองค์สำเร็จทุกอย่างแล้วเพราะนั้นทุกวันนี้เราสามารถที่จะแบ่งปันข่าวสารความจริงของพระองค์ให้กับผู้คนทั้งหลายได้
So brothers and sisters, whom do you think he is? It's very important. It's really affect our life.
เพราะฉะนั้นพวกเราคิดว่าองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นใครเหรอมันสำคัญมากนะครับสำหรับความจริงนี้
If you think he's, on, he's only your physical helper or physical, uh, blesser, you will only care about your physical life.
ถ้าเราคิดแต่เพียงว่าพระองค์ทรงสร้างเราให้มีชีวิตขึ้นมาอะไรเท่านั้นก็แสดงว่าเราก็แค่คิดถึงแค่ฝ่ายกายเท่านั้นเอง
We have to understand him in the way that God has already revealed himself to us.
เราจะต้องเข้าใจในวิถีของพระองค์นะที่พระเจ้ามีพระประสงค์ที่ให้พระเยซูเข้ามาทำภารกิจอย่างไรอย่างสมบูรณ์นะครับ
As Christians, as disciples of Jesus Christ, he wants us to know him.
แล้วก็ในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อในพระเจ้าก็เหมือนกับสาวกของพระองค์พระองค์ต้องการให้เรารู้จักพระองค์อย่างอย่างแท้จริง
He wants us to have a deep understanding about him.
พระองค์ต้องการให้เราเข้าใจพระองค์อย่างลึกซึ้งเลย
Okay, let's bow our heads and pray together.
ขอให้เราก้มศีรษะเพื่อการอธิษฐาน
Our dear Heavenly Father, we thank you so much for this, um, evening.
พระบิดาเจ้าที่รักขอบพระคุณพระองค์สำหรับค่ำวันนี้
Help us to understand you more.
ช่วยให้ข้าพระองค์ได้เข้าใจพระองค์ได้มากยิ่งขึ้น
Help us to experience you more.
ขอให้เรามีประสบการณ์ร่วมกับพระองค์มากขึ้น
Help us to help us to, to tell the story about you in the way of, in the right way to other people.
ขอให้ช่วยข้าพระองค์ให้ได้พูดความจริงเกี่ยวกับพระองค์ในทางที่ที่ถูกต้อง
We know that you are our creator. You, we know you are our savior.
เราตระหนักว่าพระองค์เป็นผู้สร้างและพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดเช่นเดียวกัน
We also know that you are the, you are our life sustainer.
และพระองค์เป็นผู้ที่จะผดุงชีวิตของเราแต่ละคน
You are also the author and finisher of our faith.
พระองค์เป็นผู้ที่เริ่มต้นความเชื่อและพระองค์เป็นผู้ที่ทำให้ความเชื่อของเราได้สำเร็จ
So you are our powerful God and our powerful loving Savior of our both physical and spiritual and mental life.
พระองค์เป็นพระเจ้าที่มีส่วนในการที่เราจะเติบโตทางด้านร่างกายและจิตวิญญาณ
Thank you so much for this time. We give all glory to you.
ขอบพระคุณพระองค์ที่ข้าพระองค์ได้มีส่วนที่จะถวายสรรเสริญพระนามของพระองค์
We are asking and praying all this in the name of Jesus Christ.
ขออธิษฐานกราบทูลในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า
Amen.
อาเมน
Praise God and thank you for joining us, and thank you L W for the translation. God bless.
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมรับฟังแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณอาจารย์ที่มาช่วยกันที่ได้มาแบ่งปันพระเจ้าของพระเจ้าครับขอบคุณครับ